สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีก
จะพูด
กูจะพูด
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ
NeeNa The Twins
Channel
วันนี้เราพาทุกคนมาทำอะไรอีกอะ
เห็นวิวข้างหลังไหม ไม่น่าเดายากนะ
มีแต่สีเขียว เข้าป่า
แล้วเราไม่ได้เข้าป่าธรรมดาธรรมดาด้วย เราขึ้นเขามาบนป่า
ใช่ เพราะว่าที่ป่าใกล้บ้านเนี้ยมีวิวที่สวยมาก ถ้าเราขึ้นไปเรื่อยๆนะ คือแบบ นั่งเล่นชิลสบายๆ แล้ววันนี้อากาศดีด้วยเนอะ
ใช่ แล้วคือมันเป็นวันนึงที่อากาศดีอะแล้วเราก็แบบอยากหาอะไรทำโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์อะไรมากมาย
ถูกต้อง
ไม่วุ่นวาย
ใช่ อยู่ใกล้บ้านต่างหากไม่เสียเวลาเดินทางด้วย
Earlier that day.
เพื่อนๆเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าเราเตรียมอะไรกันมาบ้าง
น่ากินใช่ไหมล่ะ มันก็คือ เสบียงธรรมดาธรรมดาที่เรากินกันเป็นปกติอันนี้ไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย
คือมันเป็นของที่เรากินจริงๆ แล้วเราตั้งใจจะมาปิคนิคข้างบนระหว่างเดินเขา เราก็เลยตั้งใจทำขึ้นมา อาจจะแบบไม่ได้สวยเหมือนเอามาไว้ถ่ายรูปในอินสตาแกรมอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันเป็นของรองท้องพวกเรา
ใช่ พร้อมไหม
พร้อม
ป่ะ งั้นเรา ไปกันต่อไป ขอพักหนึ่งรอบ รอบแรก หิวน้ำคอแห้ง <sighs> ชื่นใจ เย็นสบาย ไปตรงโน้นเดี๋ยวจะไปใต้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นโปรดของนา นู่น และนี่ก็คือต้นไม้ต้นโปรดของนา เรามาอยู่ใต้ต้นไม้นี้แล้วนาเรียกต้นไม้นี้ว่า ต้นไม้หัวเห็ด ลมเย็นสบาย ไปต่อ ไป ตอนนี้เราก็มานั่งพักกันแล้วนะคะ นี่ปูผ้าอย่างดีเห็นไหมเนี่ยเรามีของกิน เดี๋ยวนั่งกินนั่งพักแป๊บนึงแล้วก็เดินต่อเนอะเพราะว่าตอนนี้เราอ่ะถือว่าถึงจุดสูงสุดของเขาแล้วนะ
ใช่
ใช่
คือแดดเปรี้ยงๆข้างหลังเนี่ย
ดีที่ลมมันเย็นเลยไม่ได้ร้อนมาก
ใช่
ขอตัวกินแป๊บหนึ่ง โดนคนแย่งกินขนมปัง Enjoy ขั้นรุนแรง แล้วตอนนี้เราก็อิ่มหนังท้องตึงแล้วปิคนิคก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดินลงมาถึงเกือบข้างล่างแล้วค่ะ
ใช่ กินเสร็จแล้วก็เดินลงมาออกกำลังกายแล้วก็ย่อยไปอีกแบบหนึ่งด้วย
ใช่ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพวกเรานะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนอะที่เราพาทุกคนไปชมวิวสวยๆ เดินขึ้นเขาแล้วก็ไปปิคนิคด้วย
ใช่ลมสบายมาก
ใช่ วันนี้อากาศมากๆจริง
ๆ ยังไงพวกเราก็ฝากช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะ
เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปด้วยนะคะกับ
นี่
NeeNa The Twins
Channel บ๊ายบาย บ๊ายบาย